สวัสดีครับเพื่อนๆนี่ก็เลยมีไฟโซล่าเซลล์มาอีกชุดหนึ่งครับนี่เพราะว่ามันโค่นครับมันโค่นล้มลงมา มันแบบนี้แหละครับนี่ อันนี้มันยุบครับเนี่ยนี่ลูกขานี่ มันยุบครับจะดึงยื่นออกไปอีกนะ เนี่ยมันล้มมันโค่นมันล้มออกมาไม่รู้ว่าไปยังไงครับ มันก็เลยเป็นอย่างนี้ อาการของมันคือนี่ครับนี่ ไฟมันค้างตลอดไฟมันไม่กระพริบนะธรรมดาไฟมันจะกระพริบนะอันนี้นะ เห็นไหมไฟไม่เห็นนะ อ๋อเห็น ไฟแดงๆตรงนี้ครับนี่ หน้ามันสะท้อนสัมผัสหน้ามันสะท้อนนะ นี่ เนี่ยครับไฟมันแดงๆแบบนี้ครับ ธรรมดาไฟมันจะกระพริบนะไฟไม่แจ่มนะ เดี๋ยวผมจะถอดอันนี้ให้ดูครับ นี่ ธรรมดาเนี่ยถ้าถอด สายเนี่ยออกจากมาจากไอ้แผงโซลาร์เซลล์แล้วไฟแดงตรงนี้ไฟชาร์จครับเนี่ยไฟแดงไฟชาร์จนี่นะ เดี๋ยวนี่ก่อน นี่ครับไฟแดงไฟชาร์จมันต้องดับนะครับนี่แต่เนี่ยไฟชาร์จไฟแดงนี่ไม่ดับนะ เนี่ย แล้วก็ไฟไม่เข้า เนี่ยเรามาดูสาเหตุกันครับที่ว่ามันไม่เข้าไฟมันเป็นอะไรครับ เดี๋ยวความดูก่อนนะ เอาแค่ไฟติดก่อนครับไอ้แต่งทรงนี้เดี๋ยวแต่งที่หลังครับ นี่ครับ ย่อลงมาก่อนนี่ อ้าว นี่ครับเจอแล้วครับสาเหตุ ที่มือผมนี่นะ นี่ครับ นี่ สาเหตุคือสายมันขาดเส้นหนึ่งครับนี่ เอาเดี๋ยวมาต่อสายก่อนมันจะใช่ตรงนี้หรือเปล่านะ สายมันขาดไปเส้นหนึ่งครับนี่ สายขาดไปเส้นหนึ่ง มันจะใช่หรือเปล่า เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าจะใช่ไหม ถ้าใช่ก็ดีครับ จะได้เอาไปใช้งานได้ถ้าไม่ใช่ก็ ว่ากันอีกที สายบิดพันธรรมดานี่แหละครับไม่ต้องไปอะไรมากมายละ เพราะไฟมันใช้กระแสนิดเดียวเอง ไม่มีปัญหาหรอก ไม่รู้มันขาดได้ยังไงนะเนี่ย รอยสายขาดอยู่ นี่ อ้าวบิดพันต่อเข้าไปเลยครับ บิดให้แน่นๆครับมือบิดก็ได้แล้ว นี่ แล้วก็ใช้ประเทศพันหน่อยครับแล้วก็จะได้พัน ติดกันน้ำอะไรไปเลยครับ น่าจะใช่นะคิดว่าน่าจะใช่นะ ไม่ใช่ค่อยว่ากันอีกทีครับ ต้องรื้อดูข้างในถ้าใช่ก็ถือว่ารอด ปลอดภัย เดี๋ยวพันกันน้ำไปเลยครับนี่ มันก็ไม่ช็อตแล้วครับเพราะสายมันเส้นเดียวนะ ไม่ได้สายสองเส้นนะที่ขาดแต่สายเส้นเดียว ไม่ค่อยมีปัญหาหรอกครับ คราวนี้เราก็มาเสียบสายเข้าไปที่เก่าครับรู้ว่ามันไฟมันจะกระพริบไหม โอ้สายตึงดึงมาหน่อย ไหนอ่ะ อ้าวเสียบเข้าไปครับ ไม่รู้ยังไม่รู้ว่าจะใช้ได้ผลหรือเปล่าจะใช่หรือเปล่านะ พอมาดูสาเหตุแล้วมันเจอตรงนี้ครับนี่ คราวนี้พลิกมาดูครับว่าใช่ไหม น่าแล้วครับ เพื่อนๆเห็นยังนี่ครับ กระพริบแล้วครับนี่เข้าแล้วไฟเข้าแล้วแบบนี้ไฟเข้าแล้วครับไฟตรงนี้ที่เคยไปติดตั้งนะไฟมันจะกระพริบครับไฟถ้าไฟชาร์จนะนี่ เข้าแล้วครับนาน เดี๋ยวลองหารีโมทมาเปิดดูก่อนครับว่าจะใช่ไหม ถ้าใช่ก็ ใช้ได้แหละครับเดี๋ยวหารีโมทลองหารีโมทมาเปิดก่อนครับ นี่ก็ผมก็ได้ปล่อยทิ้งไว้ประมาณ10 นาทีครับเนี่ย10 นาทีได้อยู่ก็มีธุระคนเขามาหาพอดีก็ ต้องหยุดวิดีโอไว้ครับแล้วก็ไปคุยเขาก่อน อันนี้ครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูกันครับว่ามันจะติดหรือเปล่าถ้าติดก็ใช้ได้ถ้าไม่สว่างก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าเสียบชาร์จเมื่อกี้นี่ไปต่อสายเมื่อกี้นี่นะ แป๊บเดียวมันคงจะไม่เท่าไหร่หรอกเอาเปิดดูครับ รีโมทเปิด นี่ครับติดแล้วครับเพื่อนๆนี่ติดแล้ว ดับ ติด นี่สว่างสุดแล้วเพราะว่าไฟมันเพิ่งจะชาร์จเมื่อกี้ครับ รีโมทควบคุมได้ไหม นี่ครับไฟหรี่ ไฟแจ้ง เพิ่งชาร์จไฟครับได้แค่นี้เลยนะ ติดแล้วถือว่าติดถือว่าใช้ได้แล้วครับนี่ ก็ถือว่าใช้ได้แล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับเสร็จแล้ว เดี๋ยวค่อยมาแต่งอีกทีครับ แล้วค่อยมาแต่งอีกที แต่งขาแต่งอะไรนะ ไฟโซล่าเซลล์ไม่ติดไม่ชาร์จไฟชาร์จค้าง ไม่ติดของเราก็ได้ซ่อมเสร็จแล้วครับ สาเหตุอาการเสียของมันก็คือ สายขาดครับมันล้ม ลงมาฟาดว่างั้นละอันนี้ไม่รู้ว่าสายไปโดนกับอะไรครับ ถูกเหล็กหนีบเรือขามันหนีบแล้วมั้ง สายขาดครับ พอสายขาดแล้วทำให้ไฟ ชาร์จค้างครับ จากแผงโซล่าเซลล์เข้าไปแค่เส้นเดียวครับอีกเส้นมันสายมันขาดอยู่ ก็ได้ทำการต่อแล้วก็ไฟชาร์จกระพริบใช้ได้แล้วครับ เดี๋ยวก็ ดัดแต่งขานิดหน่อยก็จะเอาไปติดตั้งแล้วครับเอาไปติดตั้งให้เขาละ เพราะว่าเนี่ยมันเป็นของ สาธารณะครับ ประจำหมู่บ้านนะ ก็ จะเอาไปติดตั้งให้เขาเพราะว่า ลมครับลมพัดไอ้สลักมันหลุดมันโค่นครับ เดี๋ยวต้องไปใส่สลักใหม่อะไรใหม่หมดแล้วครับ ก็พร้อมใช้งานได้แล้วครับนี่ เปิดติดแล้วนะ นี่ครับเปิดติดแล้วนี่เพราะว่าเพิ่งเสียบ ต่อสายเมื่อกี้นะครับมันไฟก็ยังไม่เยอะนะครับ ก็ได้แค่นี้แหละและยังไม่ได้ แล้วก็ไม่ได้โดนแสงแดดครับแค่แสงธรรมชาติแสงสว่างธรรมดานี่นะก็ชาร์จเข้าได้ขนาดนี้แล้วครับ อันนี้คือแนวทางครับเพื่อนๆบางทีก็มันไม่ได้เสียอะไรมากก็ทำให้ใช้งานไม่ได้เหมือนกันนะครับสายไฟขาดเส้นเดียวนะ สำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆท่านใดมีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยครับ เพื่อนๆท่านใดที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ด้วยครับ